สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม สี่ ประตูสวยๆ มือเดียวป้ายแดงมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Common Rail เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ตัวสูง Hilender ครับ สี่ ประตูตัวสูงแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกานะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้หนึ่งในร้อยมาอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ คลิกได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้มีมาไม่บ่อยแน่นอนนะครับ ตัวยกสูงงามๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างล้อสวยๆจัดทรงมางามๆครับ ใครที่ชอบและกำลังหารถ D-Max นะครับ สี่ ประตูขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวาง เอาไปใช้งานได้ทันทีครับ รถสวยสภาพดีไม่มีชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำครับ การันตีสภาพนะครับ คันนี้สวยมากๆครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ บริการจะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ มัดจำได้มัดจำนะครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ ภายในสวยๆนะครับ ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กครับ ตัวนี้ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายขึ้นลงก็สบายครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนเลยครับ สวยๆแบบนี้มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ไหวอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้งานเลยครับ สวยมากๆครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใช้อึดถึกทนใช้ได้สบายดูแลไม่ยากไม่แพงครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นำมาฝากนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ใช้งาน หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เรียกว่าถ้าใครชอบและกำลังหานะครับ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา Common Rail นะครับ ตัวนี้ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ คันนี้นะครับยังเพิ่งจะปิดจากไฟแนนซ์นะครับ รอเล่ม สิบห้า วันนะครับ แต่รับประกันว่าได้รถแน่นอน ใช้งานก่อนได้เลยครับ การันตีว่าได้รถแน่นอน ถ้าไม่ได้รถนะครับ คืนเงินแถมเงินค่าตกใจให้ด้วย รับประกันจัดเต็มว่าได้รถใช้งานจริงจังแน่นอนครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เพิ่งจะปิดไฟแนนซ์นะครับ แค่รอเล่มเท่านั้นนะครับ รถซื้อขายได้เลยครับ รับประกันให้ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ฝากไว้พิจารณาหนักๆครับ สวยจริงจังครับ รถสภาพดีๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งาน เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง แน่นปึกทุกจุดครับ สภาพดีงาม ราคายอดเยี่ยมนะครับ วิ่งก็ไม่เยอะ ปี สองพันห้า นะครับ ดูทรงสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับ ชมดูได้ ฝากไว้เลยครับ คันนี้สวยจริง ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าตัวนี้จะสวยถูกใจและเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้นะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยราคากันได้ครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สวยจริงจังครับคันนี้บอก